คงต้องขอต้อนรับวงไม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บโอ้วันนี้มาเยี่ยมเยียนรายการถึงที่เลย
ถูกต้องเขาบอกว่าวงมายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวงที่เป็นศิลปินที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ เพราะว่าได้เขาเรียกว่าชนะเลิศใช่ไหมคะ อันดับหนึ่งจากการประกวด Star Challenge Panasonic Star Challenge ในปี 2003 อันนี้จริงหรือเปล่าคะ
โกหกครับ
โอ้โห
อ้าวโห บอกแล้ววงนี้เขาสร้างภาพ
สร้างภาพนี่นะ
ได้มาตอนเด็กๆครับปี 2003 ครับ
นั่นเด็กเหรอคะ
Panasonic
อ๋อตอน โอ้โหแรง
มปลายอยู่เลยครับตอนนั้น
อ๋
อ๋อแล้ว
ก็
อ
มีโอกาสได้รางวัลมาครั้งนั้นแล้วก็ครั้งเดียว
มีโอกาสได้รางวัลมาครั้งนั้นและครั้งเดียวก็ไม่มีอีกเลย
เพราะไม่ได้แข่งเลยครับกลัวแพ้ฮะ
โอ้โห
ก่อนอื่นก่อนที่จะไปถึงแบบบทเพลงอื่นๆที่เราอยากจะถามให้แนะนำตัวกันทีละคนก่อนดีกว่านะคะ อันนี้คือรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นใครนี่หนูนาแบบ big fan เลยนะ
นี
แต่หนู่นาให้แนะนำตัวอีกทีเผื่อว่าเพื่อนๆดูอยู่จะได้ทักทายกัน เริ่มเลยค่ะ
ครับผมเป้ครับเป่า
ทักทายกันแรงเนาะ
เป้เป่าแซกครับ
สวัสดีค่ะตบมือตบมือทำมาหากินแล้ว โอ้โหด้วย
ผมเป้ครับร้องเพลงครับ
เบ้ค่ะ
ครับคุณครับเล่นเบสครับ
อืม
ครับไม้ครับตีกลองครับ
ไม่ครับ
ผมตกใจตรงวู้เมื่อกี้นะ ทอมทอมครับคีย์บอร์ดครับ
ทอมทอมค่ะ
อืมครับ
เป่าครับเล่นกีตาร์ครับ
อ๋อเย่ก็ทักทายกัน
ไม่ต้องแปลกใจครับรายการเราจะมีวิดวิวเสียงนี้มาตลอดเวลา
ตอนนี้วงเราที่เป็นอยู่คือ Variety Pop ครับ
Variety Pop
พูดถึงทุกเพลงที่มีพื้นฐานความเป็นป๊อปทั้งหมดแต่ว่าเอาสีนั่นสีนี่กลิ่นนั่นกลิ่นนี่มาใส่อะไรเงี้ยเป็น R&B บ้างเป็น
อ๋อ
Rock and Roll เป็นอะไรเงี้ยเอามาใส่ในเพลงแต่สุดท้ายแล้วก็ยังมีความเป็นป๊อปอยู่คือยังฟังง่ายยังร้องตามได้เหมือนเดิม
อ๋อนี่คือที่มาของวงมา
ค่ะ ตอนแรกเข้าใจว่าจะมาเป็นแบบเป็นป๊อปแจ๊สหรือเปล่าเพราะว่าเห็นมีแซ็กซ์ด้วยแต่จริงๆไม่เป็น
เป็นป๊อปแซฟแทน
ป๊อปแซฟเหรอคะ What's
ป๊อปป๊อปแวน
แซบ
up
ป๊อปแวนอะไรอย่างนี้
อย่า What's up เหรอ
เราเอาแซกมาขู่เฉย
อ๋อ
เอามาขู่เฉย
เออ
เอาแซกให้วงดูแบบว่ามีคลาสที่ขึ้น
ใช่ฮะดูไฮขึ้นนิดเดียว
จริงๆเป่านี่ไม่มีเสียง
อ๋อ
ทุ
เป่าไม่ออกเลยฮะ
กวันนี้กดคีย์บอร์ดเอาฮะ
อ๋อ เหรอ
ไอตัวนั้นไม่มีเสียงนะพี่เป่ามันมีแต่น้ำลายคนอื่นออกมาเต็ม
อันนั้นนะ
ผม
สักครู่เนี่ยก่อนที่จะเข้ารายการก็จะมีเปิดเพลงผู้ป่วยความจำเสื่อมของมายด์ใช่ไหมคะแล้วก็สังเกตเห็นว่านักร้องนำอ่ะเขาจะมีตัวเลขอยู่ด้านข้างกับทรงผมอยากรู้นั่นคือตัวเลขหรือคำพูดหรือเป็นอะไรหรือเปล่า
ใบหวยใบหวย
มันไม่ใช่เป็นตัวเลขครับมันเป็นลายสมองฮะ
อ๋อ
ครับตอนนั้นคือถ้าเกิดเห็นเต็มๆเลยเป็นลายสมองแต่ว่าวันนี้มันหายไปแล้วครับคือหายไปพร้อมกับสมองนะฮะ
ปัจจุกุย
ไม่ใช่ก็ความจำเสื่อมไงความจำเสื่อมก็เลยอยากจะเน้นตรงหัวนิดนึงว่ามันเกี่ยวกับความจำกับสมองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไอเราดูว่าตอนแรกก็มานั่งแกะตัวเลขมันมี6ใช่ไหมมันมี 5ใช่ไหมอ๋อโอเคงวดนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
นั่น นี่ออกเหลี่ยมจะเล่นหวย
อันนี้ส่วนตัวมาก